ค่ะวนมาจบแถวที่1เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็จุดเชื่อมต่องาน แล้วก็โซ่1เสร็จแล้วก็มาเชื่อมกับโซ่ที่3นะคะ แทงผ่านลงไปตรงโซ่ที่3ดึงไหมผ่านได้เลย ค่ะจะต่องานแถวที่2นะคะ ค่ะแถวที่2ก็จะ ใช้เป็น เลื่อนห่วงแล้วกันนะคะ ค่ะดึงเลื่อนห่วงมาที่หลักสุดท้ายนะคะ เสร็จแล้วก็ขึ้นโซ่3แล้วก็ลายทึบลงตรงนี้นะคะ ช่องนี้ หลักที่1หลักที่2รวมกับจุดเริ่มต้นงานก็จะเป็น3หลักนะคะ จุดเริ่มต้นงานเราจะเป็นอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ถักวนกลับมา เดี๋ยวจะจบงานตรงนี้ให้ดูนะคะ ค่ะ ต่อไปก็โซ่1แล้วก็ลายโปร่งนะคะ ช่องที่1ช่องที่2ช่องที่3ช่องที่4ช่องที่5เสร็จแล้วตรงนี้ลงลายทึบค่ะ ขึ้นหลักลงในช่อง แล้วก็ลงตรงหลัก โซ่2นะคะ ข้ามลายทึบตรงนี้มาขึ้นที่หลักสุดท้าย แล้วก็ลงใน ช่องลงตรงหลัก เนี่ยนะคะ ช่วงลายทึบได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วไล่โปร่งค่ะ โซ่1แล้วก็ขึ้นตรงหลักไป5ช่องนะคะ ช่องที่2ช่องที่3ช่องที่4ช่องที่5พอได้5ช่องเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะลงลายทึบ เนี่ยค่ะ ขึ้น3หลักแบบนี้นะคะ แล้วขั้นด้วยโซ่2ข้ามหลักตรงนี้มานะคะ มาขึ้นที่หลักสุดท้าย แล้วก็เป็นลายทึบ ค่ะลายต่อไปนะคะ อีกหนึ่งลายนะคะ สังเกตว่าลายทึบเราจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ แถวที่2ลายทึบก็จะมาอยู่ช่องนี้กลับมาอยู่ช่องนี้ แบบนี้นะคะ ค่ะ อีกหนึ่งลายนะคะ ก็จะโซ่1แล้วก็ขึ้นหลักตรงหลักไป5ครั้งค่ะ นี่ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4ครั้งที่5นะคะ พอได้5หลักเสร็จแล้ว ช่องตรงนี้จะเป็นลายทึบค่ะ ขึ้นตรงหลักแล้วก็ขึ้นลงในช่องแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ โซ่2ค่ะ ข้ามหลักตรงกลางมา มาขึ้นที่หลักสุดท้าย แล้วก็ลงในช่อง แล้วก็ลงตรงหลัก ช่วงลายได้แบบนี้นะคะ ค่ะ เสร็จแล้วที่เหลือก็วนรอบงานได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมาจบงานที่ตัวสุดท้ายให้ดูนะคะ ที่คลิปต่อไป แถวที่2ของลายแมงมุมนะคะ มีทั้งหมด9แถวนะคะ ตอนนี้เราถึงแถวที่2แล้ว เนี่ยนะคะ วนรอบงานได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจบงานแล้วก็ต่อแถวที่3เลย